ไรเดอร์หนุ่มทำมาหากินประกอบอาชีพสุจริตรับลูกค้าขึ้นมาบนรถจักรยานยนต์ตอนจอดติดไฟแดงปรากฏว่าลูกค้าลวนลามจับเป้าเขาลงมาเคลียร์กับคู่กรณีแบบนี้ค่ะ
52 บาท ผมเก็บตังค์ด้วยครับผม เพราะว่าถ้าผมไม่คุณอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยคุณไม่ ผมสามารถไปแจ้งความเนาะผมมีใบบันทึกประจำวัน แล้วผมมาเอาเรื่องคุณคุณจะจ่ายหนักกว่านี้ถ้าผมไปเรียกร้องตรงนั้น ปกติผู้ชายกับผู้ชายเขานั่งเขาไม่มีอะไรมาสัมผัสใกล้ตัวนี้ผมพูดกับคุณไปดีๆแล้วครับผม ผมเตือนคุณแล้วดีๆถ้าคุณจะมาจับผมเมื่อกี้ตอนจอดไฟแดงคุณก็เอามือมาพักล้วงเอวผมมันก็ไม่รู้ทำไม เอางี้คุณจ่ายค่าโดยสารผมจบ
ก็เป็นภาพบางช่วงขณะที่นายนิติอัตไรเดอร์โต้เถียงกับผู้โดยสารบอกว่าถูกลวนลามตอนขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้โดยสารย่านจรัญสนิทวงศ์ผู้โดยสารสวมกอดก่อนลดมือจับเป้ากางเกงไรเดอร์บอกว่าใช้มือไปจับข้างหลังอีกฝ่ายวกกลับมาจับเป้ากางเกงอีกก็เลยจอดรถไกล่เกลี่ยและขอให้จ่ายค่าโดยสารทำให้ลูกค้าร้องเรียนไปยังบริษัทขนส่งและถูกตัดชื่อออกจากระบบหลังเกิดเหตุไรเดอร์หนุ่มเข้าร้องเพจดังขอความช่วยเหลือย้ำว่าตัวเขาเองมีศักดิ์ศรีไม่จำเป็นต้องยอมให้ลูกค้าลวนลามเพื่อแลกกับค่าโดยสารค่ะ
ก็คือบริษัทไม่เคยโทรมาถามผมเลยว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรโดนอะไรทำไมถึงผู้โดยสารกดรายงานเป็นอย่างนี้ เขาเพียงแค่โทรมาว่าจะขอริบเงินคืนนี่ผมขอเก็บเขาไปแค่นั้น ทั้งๆที่ผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมโดนลวนลามเตอร์ call center บอกว่า ถ้าคำตัดสินเป็นอย่างนี้ไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ให้ผมต้องรอไป
ซึ่งทางด้านของนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดฝากไปถึงผู้โดยสารขอให้ถามไรเดอร์ก่อนถ้าเขาไม่ได้ยินยอมทำแบบนี้มันอาจจะติดคุกได้ส่วนบริษัทขนส่งขอให้เห็นใจพนักงานและให้กรณีนี้เป็นการวางมาตรการป้องกันต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ